ก็ตัดเอาบังโคลนออกไปเลยนะครับ แต่ว่า ผมจะตัดโครง ตัดสินใจแล้ว ต้องตัดโครง ลองย่นเข้าไปแบบสุดๆดูว่ามันจะได้สักเท่าไหร่นะครับ
อย่างเงี้ย
โชค
เย้โชคใหม่ป่ะวันนี้ก็เท่นะ
โชคเราก็เอาไว้อย่างนี้เลย
เออ
เอาแบบ จะรับน้ำหนักยังไงวะ
เอาโชคหลังเนี่ย
กูนึกภาพไม่ออกว่ะ เคนากิระหอย สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับ มีคนขอมาครับพี่ปอ
ครับ
พี่วิวครับทำเฉาก๊วยโครงไก่นะครับ ก็จัดให้ดีครับ
เฮ้ย จัดให้จริงเดี๋ยว
เอาดิ
เฮ้ย
เดี๋ยววันนี้จะพานะฮะอันนี้วันนี้เป็นแบบ EP แรกเลยนะฮะ หลังจากที่หายไปน่าจะโอ้เกือบ3 เดือน
นอนยาวเลยอะ
ใช่หลับปุ๋ยเลย ตอนนี้ก็สภาพล่าสุดนะ ก็ถือว่าเป็นคลิปอัปเดตก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เขาเรียกว่าจะพาหาทรง นะครับผมหาทรงเพราะว่าเราจะจัดทรงใหม่นะครับ แล้วก็ทำโครงไก่เลย เพราะว่าคนก็ขอมาเยอะนะฮะ แล้วก็มันน่าจะต้องได้เปลี่ยนได้ทำได้แปลงหลายอย่างอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ลองเริ่มต้นละ ชุดเนี้ยจะถอดออกหมดเลย พวกเฟรมหลังอ่ะ มึงเห็นไหมที่เราเคยไปถ่ายกันเยอะๆอ่ะ
อ่า
พวกนี้ยังไม่มีหมดเลยนะ เอาออกหมดเลย บางโคนเนี่ยก็ถอดออกไม่ต้องตัดนะครับ ถอดบางโคนออกเลยนะฮะ ไม่แบบว่าไม่เอาแบบทรงเชงแบบ
คือ
ย่นจำปอกแล้วเหลือบางโคนไว้ไม่เอาแบบนั้นเอาแบบ
มันครึ่งครึ่งกลางๆ
ใช่ มันพอกระเทินนะ
ถ้าจะทำก็ต้องสุดไปเลยนะ
ก็ตัดเอาบางโคนออกไปเลยนะครับ แต่ว่า ผมจะตัดโครง ตัดสินใจแล้ว ต้องตัดโครง เชื่อไหมว่าขนาดกูยกเครื่องออกแล้ว รถกูเนี่ยก็เตี้ยระดับหนึ่งนะ แต่พอยกเครื่องออกแล้ว เวรของกรรมนะครับ ตัวนี้เตี้ยมากเว้ยท่านผู้ชม ตรงนี้ก็ยังไปขูดอยู่ตอนเอารถขึ้นอ่ะ
เออ
ไม่พ้นตรงนี้เหมือนเดิม เพราะปกติเรามีเครื่องใช่ไหมมันก็จะขูดท่อก่อน แต่ทีเนี้ยเราไม่มีเครื่องไม่มีท่อแล้ว มันก็จะขูดโครงเราก่อน เพราะว่าอย่าลืมว่ารถเราเตี้ยนะโครงมันก็เตี้ยลงไปด้วย กูก็ลืมนึกถึงเลยนะฮะ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเราย่นไปเยอะๆนะครับ เปลี่ยนอะไรบ้างอ่ะหนึ่งเลยกูว่าน็อตหางปลานี่ต้องเปลี่ยน ดูลองจับดูน็อตหางปลาเดี๋ยวกูส่องดูก่อนนะ น็อตหางปลา
อยู่ซ้ำนี่นี่
โอ้ยนี่สุดแล้วเนี่ย ได้อีกนิดเดียวพี่ ได้อีกว่าไหล
บ่เราเปลี่ยนน็อตที่ยาวขึ้น ตัวนี้ก็สิเข้ามาพี้ได้
แล้วก็เปลี่ยนแค่น็อตหางปลาสำหรับใครที่กำลังจะเริ่มต้น ย่นแบบมหากาพย์ของความย่นที่จะพอจะย่นได้แบบสุดๆนะ แบบไม่ต้องตัดคานอาร์มนะไม่เอาแบบนั้น อันนั้นกูกลัว อาร์มบลูทูธอะไรเงี้ย
บางเกิน เออ
ไม่เอา
เฮ้ยตัดอันนี้นะตัดนี้ปุ๊บแล้วก็เอาอะไรนะไอเนี้ยมา
แผ่นมิเนียมกั้นไว้ไงรถไอ้ดีมธนพัฒน์ไง
ไว้ตรงเนี้ย เออ
แล้วก็พวกมึงวัยรุ่นชนบทนะพวกมึงก็ลงขันมากูจะได้เติมน้ำมันแล้วก็ไปหาพวกมึง
อืม
นะครับช่วงนี้กูขาลง
แล้วก็เตรียมไว้หลายๆคัน
เตรียมไว้หลายๆคันลงขันกันมา
เวลาเราไปจะได้คุ้มๆหน่อย
นะนี่ อ่ะใครที่ไม่เชื่อนะครับว่าก้านที่อยู่ฝั่งซ้ายไม่ใช่ก้านคลัตช์นะครับนี่คือหลักฐาน นี่คือเบรกหลังนะครับ ไม่เชื่อไปย้อนดูคลิปเก่าได้ผมเคยทำเบรกหลังมือ feel แบบมันสกูปปี้มันรถออโต้อะ
อืม
เบรกซ้ายมือนี่ของจริง นะฮะ
<laughs> ทำไมมันโดเดอย่างเงี้ยพี่
กูไม่เข้าใจพี่มันเอาไว้ทำเพื่ออะไรเห็น
โอ้
เอาให้กำได้ไง
ไหมฮะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยทำไมกูนึกแบบ18
เฮ้ย
บวกวะ
เออ
โดมันโดเลย <laughs>
<laughs> เอ้ยมึงจับตรงไหนวะจับตรงไหน
ไม่ได้ทำอะไรพี่มันกำเบรกไงเมื่อกี้
อ๋อ
ฮะ
อ๋อว่าอ่ะกูนึกว่ามึงบีบสายแล้วมันโดดนะ
วอ อันนี้เราก็จะเอาออกนะครับส่วนใครที่อยากจะแปลงเบรกหลังนะครับผมแนะนำเอาสายเบรกสกูปปี้น่าจะพอดีเพราะว่าอันนี้เป็นสายเบรกของPCX มันค่อนข้างที่ยาวเห็นไหมมันขดมาอย่างเงี้ยเห็นไหม
มันต้องไปซ่อนอีกอะ
ใช่ มันค่อนข้างที่จะยาวถามว่าเบรกได้ไหมเบรกได้นะครับแต่ไม่ถึงกับเบรกดีนะครับแค่ชะลอความเร็วได้ เท่านั้นเองอันนั้นเบรกหน้าครับลูกพี่
อ้าวโอ้หาโพด
นี่มันกำเบรกหรือยัง นี่
<laughs>
<laughs> กูก็คิดถึงแบบปิกาจู กำลังโดดเนาะ
เออ
แม่งก็โคตรเหมือนอ่ะถอดทีเนี้ยเราถอดเฟรมออกไม่พอนะครับเราต้องถอดไฟท้ายออกด้วยนะเว้ย ไม่งั้นมันก็ไม่สุดอีกแหละ วันนี้เราก็จะถอดแบบพวกน็อตหางปลาแล้วก็ ลองย่นเข้าไปแบบสุดๆดูว่ามันจะได้สักเท่าไหร่นะครับแล้วทีเนี้ยอยากให้ทุกคนนะครับติดตาม หรือ ใครเคย วิจัยแล้วว่าย่นเข้าไปปุ๊บเนี่ย ใส่โซ่เนี่ยได้ประมาณกี่ข้ออันนี้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยอันนี้อยากรู้จริงๆนะ อยากให้น้องๆคอมเมนต์นะครับใครที่ย่นเข้าไปแล้วแบบล้อหลังอ่ะยางล้อหลังแบบใกล้คานอาร์มนี้ฮะ แล้วใส่โซ่ได้กี่ข้อใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับอันนี้ผมใส่เป็นยาง45 90นะครับ ใส่เป็นยาง45 90ใครที่ตัดโค้งเรียบร้อยแล้วย่นเข้ามาแบบล้อใกล้คานแล้วเงี้ยเหลือโซ่กี่ข้อ คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับอันนี้อยากรู้ไงจะได้เตรียมตัวไว้ถูก
แล้วที่เราจะตัดเนี่ยเราตัดตัวไหนพี่บิว
เราตัดตรงไหนเหรอนี่ไงเดี๋ยวต้องให้พี่ฟี่เอาออกนี่เราจะตัดตรงนี้ วัยรุ่นจะรู้กันดี เราจะเป็นวัยรุ่นโครงไก่แล้วนะครับ เราก็จะตัดตรงนี้แล้วก็ตรงท่อนกลางเนี่ยเราก็จะตัดแต่คิดว่า น่าจะต้องได้รื้อออกหมดมั้งไม่นวะพี่
ใช่
ต้องรื้ออย่างออกแน่ ชุดล้อชุดยางออกมาเลยจ้ะ
ตัดมองนี้ออกเลยได้เนี่ย
โอ้อาร์มยังนี่เขาออกมาเลยเนาะ
แม่นครับ
โอ้ อันนี้เราก็ยังไม่เคยไง เราก็ถือว่าเป็นแบบสายวิจัยไปเลยนะฮะ
เนี่ยไอตัวยึดน็อตเนี่ยเขาจะตัดตรงนี้นะ
แสดงว่าพ่อตัดอันนี้ออกเพื่อยึดรอบตรงนี้ว่าอะไรละ
จ้ะ
โอ้
นี่มันต้องตัดยาวลงนี่หรือป้า
เออ บอกกับทุกคนก่อนนะครับรถ110ผมไม่ใช่เวฟ110 LED เป็น S4 นะครับ เป็น S4 นะฮะไม่ใช่ LED แค่ว่าแปลงเป็นหัว LED ถามว่าหมดงบเท่าไหร่ มีคนยังมาถามอีกอยู่ ถ้าไม่รวมหัวคาร์บอนน่ะประมาณ 5,000 นะครับ ถ้าใส่หัวคาร์บอนก็เกือบหมื่น
โอ้
เพราะชิ้นคาร์บอนเนี่ย2ชิ้นก็ 3,000 กับ 4,000 แล้วนะ นี่เรามันสุดไงอาจารย์เรามันเทพหัว
อืม
LED ไง
เราจะจ่อไหมเนี่ยเราจะจ่อไหมเนี่ย
เว้ยเอาทีมนี่แหละครับ
ถอดทิ้งเลยครับ
ถอดทิ้งเลยชิ้นเนี้ยเราก็จะท้ายแบบดูเนี่ยดูอย่างนี้เลย
เฮ้ย
แล้วก็ปิดเบาะเข้าไปอย่างเงี้ย
ใครอยากได้คอมเมนต์นะ
นะ
เอาถอดทิ้งถอดทิ้งไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมันของใหม่อยู่ ยังถอดเก็บไว้ถอดเก็บไว้
อ่า
เอาไว้ใช้งานหน่อย
ย่นไว้พอปาดนี่ไง
ฮะ
ปาดนี่
ต้องปาดจุดเตะ
อ๋อเพื่อมันบ่พอได้ปาดนี่อีกเนาะให้ช่องมันิ
เก
ให้ล้อมันเข้าไปในช่องนี้เลย
นใครนึกภาพไม่ออกนะครับลองพิมพ์ว่ารถแต่งอินโดนีเซีย
อ่า
คือถ้าเราย่นแค่เนี้ยกูบอกเลยไม่ได้ครึ่งอินโด อินโดเนี่ย
อินโดเข้าไปสุดเหรอ
มึงเคยเห็นไหม
อืม
รูปอ่ะ
ไม่
มันจะแบบโคตรโอ้โหล้อเนี่ยกูนึกว่าจะอยู่ตรงกลางเนี่ย
อ่า
ล้อหน้าแม่งก็จะแบบเตี้ยๆรถแม่งโคตรเตี้ย แถวบ้านเราย่นไม่ได้ครึ่งก็เลย
อืม
ใครนึกภาพไม่ออกพิมพ์เลย รถอินโดนีเซียรถแต่งอินโดนีเซียว่าน่าจะขึ้นนะ อันนี้เราก็จะทำการถอดบังโคลนถอดเฟรมอันนี้ออกนะครับส่วนถังเราก็จะใช้เป็นถังเดิมอยู่นะครับ หรือว่าใครจะ
นี่ ถังน้ำมันใหม่
อ๋อของสีเลยเตะ
จะอยู่ท่านี้นี่
มันกระเบาโพดละ
เกินไม่คุณนึกภาพไม่ออกปั๊มติ๊กจะอยู่หน้าตาเป็นแบบไหน
เอา
อืม
นะ <laughs> หอยข้อเป็นล้วงคอเลย
หอยไว้สองข้อนี่
<laughs> เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรนะครับใครไม่อยากให้ใส่ถังเดิมสปอนเซอร์ถังมีเนียมให้ผมก็ได้นะครับนะ
เราจะถอดทางนะ
สปอนเซอร์ถังมีเนียมก็ได้นะครับแต่ไม่เอาถังแบบเป็นกล่องเล็กๆนะอันนั้นน่าจะเป็นถังแบบลิตรเดียวอ่ะ
อืม
อันนั้นวิ่งได้ไม่ไกลไม่เอานะฮะแต่ถังมีเนียมอยากได้ติดต่อมาได้นะครับนะสปอนเซอร์ได้นะครับ <laughs> หาของใส่รถหน่อย
โช้คก็พังแล้วเนี่ย
ฮะ
อืม
โช้คก็รั่วแล้วเนี่ย
เฮ้ยก็ติดต่อได้นะครับใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์โช้คนะฮะ โช้คพรโช้คพอดอะไรเงี้ย ติดต่อมาได้นะฮะเพราะว่านี้ก็ เริ่มเหงาแล้วมันซึม
มัน ใช้นานแล้วนะ
มันซึม
มันซึม
มันซึมแล้ว
ไม่มีใครทันมุกกูเลย
ซึมอะไรวะซึมอะไรวะ
มันเหงา
โช้คมันซึมไงมันเหงาไง
อ๋อ
ไปผ่านไปผ่านไปอาจารย์จดไว้ด้วยนะพรุ่งนี้ไม่ผ่าน <laughs> เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ เราจะลองก่อน เนาะ ลองว่ามันจะย่นได้สุดแค่ไหนแบบยังไม่เอาบังโคลนออก
อืม
จะได้รู้ไปพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
แม่งส่งเชงว่ะ
เย้โชคใหม่ป่ะอันนี้ก็เท่นะ
โชคเราก็เอาไว้อย่างนี้เลย
เออ
เอาแบบ จะรับน้ำหนักยังไงวะคิดภาพไม่ออกว่ะหมูปุ๊บเราก็เอาไว้อย่างนี้ไงนี่ไงตรงนี้ไง
จะรับน้ำหนักได้มัน
เฮ้ยเท่ดีว่ะ
มันจะไม่พับ
รับไม่ได้แต่ว่าเพื่อความเท่
เพื่อความเท่
เอาหล่อไว้ก่อนใช่ไหม
กูว่าขี่2 วันว่ะ
นี่ไง ยึดเข้านี่เลยเนี่ย
ยึดเข้าตรง
พักเท้าเลย
พักเท้าเอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้วิจัยไปที่เรียบร้อยนะ เนี่ย กูเห็นนะที่กูไปถ่ายคลิปเยอะๆนะ วิธี <laughs> ลำผิดวิธีการตัดของวัยรุ่นนะ คือถ้าให้ง่ายคือเราต้องตัดตรงนี้ไว้จานเนี่ยเห็นไหม ตัดตรงนี้ออกเขาจะได้ตัดตรงนี้ออกง่ายๆไงมันโครงตรงนี้ก็จะหายไปเลยนึกออกไหมแต่ว่าเราอยากให้มันแข็งแรง เราจะไม่ตัดท่อนนี้ออกไอตัวโครงพักเท้าอ่ะเราจะไม่ตัดออกเว้ย เราจะตัดออกแค่ตรงกลาง นะฮะ เราตัดออกแค่ตรงกลางเราก็จะเจียล้อไปล้อไปวนออกไปมันก็จะย่นเข้าไปได้อีกโดยที่เราไม่ต้องตัด โครงตรงพักเท้าออกนึกออกไหม มันก็ยังจะแข็งแรงมันก็จะรับน้ำหนักคูณ2อยู่เหมือนเดิมนึกออกไหมเห็นโครงตรงนี้ไหมตรงนี้รับน้ำหนักเราตรงนี้ก็ช่วยพยุงนึกออกไหม แต่เมื่อเราตัดตรงนี้ออกปุ๊บ ตัวรับน้ำหนักก็จะเหลือแค่ตัวเดียว แรงรับมันก็จะ เนี่ยภาระมันจะเยอะขึ้นชิ้นแนบจะเยอะขึ้น แต่ถ้าเรามีตัวนี้อยู่ภาระมันยังอยู่เหมือนเดิม นี่แหละ วิธีการตัดมันต้องมีอย่างนี้เว้ย
อีกอย่างถ้าเราตัดตรงนี้ออกใช่ไหมมันก็มาชนคานก่อนอยู่ดี
เพราะฉะนั้น ถึงจะตัดตรงนี้ออกถ้าเราไม่ตัดคาน ก็ไม่มีประโยชน์อะไร นะฮะแต่ทำไมเขาต้องตัดตรงนี้กูว่ามันง่ายใช่ไหมพี่ มันง่าย แต่เราแบบ ภาระ ต้องเอาไว้เหมือนเดิม ให้มันรับน้ำหนักได้เหมือนเดิมแต่ต้องการที่ย่นเข้าไปเยอะกว่าเดิม อันนี้ก็เป็นการวิจัยนะครับ
แต่ถ้าใส่อะไรนะใส่ขอบ16ได้เนี่ยก็คือ
หมกเลยนะหมกขอบ16แล้วก็จะย่นเข้าไปได้เยอะอีกเพราะขอบมันเล็กกว่าไงตอนนี้ล้อเรามันเป็น17 นิ้ว ถ้าจะใส่16 นิ้วปุ๊บก็จะเล็กลงฮะมันก็จะย่นเข้าไปได้อีก
แต่ข้อเสียมันก็คืออะไรนะ
ล้อมันเล็กกว่าไง
รถมันก็จะไม่แหลก
รถมันก็จะจี๊ดจ๊าดขึ้นอะไรเงี้ย
<laughs>
โอเคทุกคนอันนี้ก็เป็น EP แรกนะครับกับโครงไก่น้องเฉาก๊วยนะฮะเดี๋ยวติดตาม EP ต่อไปอยากให้มี EP ต่อไปช่วยคอมเมนต์เยอะๆคอมเมนต์อะไรก็ได้โคตรเอาสุดครับเปิดอย่างจูนเต็มกราฟกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูว่าเป็นอย่างไรเจอใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปแล้วกับเฉาก๊วยโครงไก่สวัสดี แก้ว ตัดแมงเมื่อไหร่คำนี้นะฮะ3 2 1แยกแก้ว